โอ้ยได้หยังเหรอครูบ่ามื้อน่ะ
เหี่ยงกันละ
โอ้
อะไรนะพี่
ฮะ
ต้มต้มต้ม
ฮะ
ต้มต้มคากิ
บ่
ต้มคากิ
อันนี้ อันนี้จะเป็นต้มต้มๆแบบคากิ ต้มน้ำข้น
เออ
อ่าใส่ความนัวก่อน
แล้วผู้ใดอีสนิสิกบัตน่ะ
อ้าวใครอ่ะ
ฮะ
อ่ะหาบอลดูบอล
ใคร ผู้ใดบ่
ต้ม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 
โอ
บ่บ่แม่น้
ยเฮ้ย
ต้ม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 
เฮ้ย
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 ห้องแท้
ไอ้
พี่ผู้การ
มื้อนี้อยู่กับอ่าผู้การต้มแซ่บหรือพี่กลมของผมครับผม อ่า
เอายังไงต้ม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 เนาะเออ
เออต้ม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 นี่หู้เลยแมันบ่
แต่ว่านี่ต้มหมดหรือยังไง
โอ้
ข้าง
ข้าง
นี่ละข้างหมอเนาะ
อันเนี้ยค้างไว้ก่อน เออ
อันนี้เป็น
เป็นไหนวัตถุดิบ
หมูครับเป็นส่วนใดของหมูเนี่ยพี่
โอ้โห อันนี้คือ โอ้ จะพูดดีไหมเนี่ย อืม
กีบกีบ
กีบกีบกีบ
แม่นบ่ดิบ
โอ้โห
ในน้องมันเหมือนกันไหมน่ะ
มันคนละกี
มันคนละกีบ
คนละกีบอีก
เอ
เออ
อ
จิตใจกูเดี๋ยวมันต้องเป็นจังไหนค่อยออกไปทางนั้นวะ
เตรียมลงไป ใส่ลงไปเลย อ่าแหมเป็นไงฮะหุยหุย
หุยหุยคืออะไรนะพี่
ฮะฮะไม่รู้
ควันหุยหุยคืออะไรซิก
ฮะ
อุ้ยคือคน
หุยไว้ก่อน
พอสำใดสำหนึ่งอะนะ
โอ้
บ่
พริกเผา
พริกเผาลงไป ยัง
ยัง
ยังไม่
ยัง
ยังไม่ห้าม
ลงอีก
ยังไม่ลงอีก
อีก
ยังไม่ห้ามอีก
ยังไม่ห้ามอีก
สูตรพิเศษ
อือหือ คนแน่นอนทำไมคนใส่อีก เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ ตุ๋นให้เรียบร้อยจนเปื่อยให้ดี หอมหอมๆควันนี่ขึ้นอื้อหือถ้าอยู่ตรงนี้คุณจะได้กลิ่นอรรถรสเลยนะ นี่ยังไม่ชิมนะเฮ้ย บอกไว้ก่อนนะเฮ้ย ครั้งแรกเว้ย
อ่ะใส่หยังไปแน่ก่อนไอ้ซิกฮะ
ต้องถามไอ้เพื่อนตัว
ฮะ
ข่อยบ่ได้เป็นคนเฮ็ด
ใส่อะไรไปบ้างครับพี่
ใส่ใส่เข้าไปเดี๋ยวก็อร่อยโอ้โห
เออ
เดือดอย่างนี้ ลักษณะท่าทางแล้วอร่อย นะ ไม่อร่อยก็บอกอร่อย <laughs> กินไม่ได้ก็ต้องกิน
นี่
อ่า
แบบนี้เลย แต่ว่าเมนูอย่างก็รู้สึก
เอา
คากิน้ำข้น
โอ้โห
อ่า จำได้แล้วแสดงว่าจำได้แล้วโดนบ่อย โดนกีบไปเยอะ <laughs> เดือดได้ที่เรียบร้อยเฮ้ย ไปนี่เป็นใครเอ้า
นี่ใครนี่เป็นใครวะ
บอดไง
อ๋อ
เออ
บอดบอดใส่เห็ดลงไป โอ้โห มีผงนัวแถมไปนิดหน่อยอ่ะใกล้จะได้ที่แล้ว
คากิ
ขากิ แบบ
แบบเค็งเค็ง
แบบเข่งเข่ง
เปื่อยเปลือยสิบห้าจุดศูนย์นเว้ย
เออ
เออ
เข้ามา เข้ามากินด้วยกัน
ไอ้ซ่อนเลยเนาะ
โอ้โห หุยหุยกับข้าวเหนียวร้อน
โอ้ ฮอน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 
โอ้
อืม
ๆโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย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 
ปุ่งไม่ไหมเนาะ
ชิ้นใหญ่ๆ ควันหุยหุยๆดูดิอื้อหือ
เอาเอาได้เหมาะมือแล้วบาทเนี่ยบสุดยอดนะครับ
อื้อหือ
แต่ว่า
สุดเลย
เปื่อยกำลังพอดี
อ่ะสำหรับแบบเกียงๆสตูดิโอต้องขอบคุณพี่ซ้ายเนาะซิงเนาะที่มาเยี่ยมมาหยำครับที่จริงเขากะไปยำคืออยู่ใกล้เคียงกันครับ
นะ
เยี่ยมยำถามข้าวกันดีใจเนาะดิบเนาะอืมดีใจคือเป็นอย่างนั้นพูดนั่นเนาะ
หมอเพิ่นดีใจแฮง
ดีใจ
เออดีใจโพด
ดีใจ
เออ
ดีใจ ไปหมด
อ๋อ
โอ้เอ้าตากอะไรไปเนาะ
เออไปหมดแล้วปากเปิก
เออ
มันร้อน โอ้ยอื้อหือเห็ดเห็ด
ดีใจครับไอ้เรามาหยำที่กลมคล้องถมครับ
อื้อหือเห็ดเห็ดโอ้ยเหงื่อแตก ไม่น่ารอดเย็นนี้ ไปหมดแล้วขอบปาก อือหือ
เนื้อมันห่อนเนื้อหลายเด้อ
หือไม่ต้องเถียงกันขอเอง
ติดหนังนี่สุด ๆ เลยนะ
เออ
อือหือ
ไปกล้อง สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
อืมเป็นไงสิเปื่อยข้างเนาะ
อือหือ
อืม อืม